โอเควันนี้จะมาคุยกันเรื่อง KVIS แล้วกันว่าเฮ้ยหลังจากที่เราอยู่มาเป็นเวลา คือถ้านับตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ยอยู่มาประมาณเดือนดึงเดือน เดือนหนึ่งแล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้านับค่ายก่อนเปิดเทอมก็คือจะอยู่มาประมาณเกือบสองเดือนกันก็แปลว่าตอนเนี้ยวันนี้คือวันที่ประมาณกลางๆมิถุนายนก็คือหนึ่งเดือนหลังจากเปิดเทอมแต่ว่าคลิปนี้มันจะลงเดือนกันยายนคนดูก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยตัดคลิปนานจังว่าไอช่องนี้ก็คือตั้งแต่ไอคลิปที่แล้วอ่ะผมก็บอกไว้แล้วนะว่าแบบคลิปตัดดีอ่ะก็ใช้เวลานิดนึงเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยหลังจากที่เราเข้ามา KVIS เนาะต้องเล่าอะไรตรงนั้นตอนสอบติดไหม
เอาไงเหรอ
ไอ้อะไร
อ่าได้ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะเราก่อนเลย
detail เรื่องการแบบการเตรียมตัวสอบการหนึ่งสองสามสี่แม่งเยอะ
เยอะเยอะ
ก็แยกไปอีกคลิปแล้วกันวันนั้นก็เป็นวันที่นอนอยู่แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้หวังอะไรนะ KVIS เพราะว่าแบบตอนนั้นติด เอ็ม วิทไปแล้วอะ
เขาก็ติดเอวิสแค่ตัวสำรองแล้วเลขถึงไง
เออตอนนั้นติด เอ็ม วิทไปแล้วแหละก็เลยคิดว่าแบบเออ KVIS ก็ช่างมันแล้วกันนะเพราะว่าตอนแรกก็หวังว่าจะอยู่ เอ็ม วิทนะเพราะ KVIS มันก็แบบอยู่ในป่าอยู่ในเขาซึ่งแบบไลฟ์สไตล์เรามันก็แบบไปเที่ยวห้างไปกินข้าวกับเพื่อนไหมวะ
หรอเขาไม่ใช่เวรนั้นนะดีประเด็นนะ
ไม่ไม่เขาเขาไปเที่ยวห้างแต่ว่ากินข้าวกับเพื่อนหรือเปล่าไม่ใช่
อ่าใช่แต่ว่าคือสี่สิบสองคนด้วยคนมันน้อยกว่าโอกาสติดก็น้อยกว่า
ใช่
ก็เลยไม่ได้อันนี้กับมันด้วย
ก็ใช่แต่ว่า KVIS ก็ดีนะก็แบบโรงเรียนดีพูดเป็นภาษาอังกฤษหอดีณตอนนั้นเรามีแค่ข้อมูลแค่นั้นจริงๆในการตัดสินใจระหว่าง เอ็ม วิทกับ KVIS
ใช่แต่ว่าเขามีอีก detail หนึ่งก็คือการที่แบบมีครูที่แบบแนะนำเรื่องการไปเรียนต่อต่างประเทศ
อ่าไอคนนี้เขาจะเป็นเด็กอินเตอร์วะเนี่ย
อินเตอร์อะไรโอ้โหภาษาอังกฤษยังใช้ไม่ถูกเลยตอนเนี้ยอ่าเดี๋ยว ก่อน
Should we speak English?
อับอายเขาโทษ
<laughs>
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
ที่ผมเลือก KVIS เนาะเพราะว่าแบบเออหอดีแล้วมันนอนคนเดียวเนี่ยบางทีเราจะต้องแบบมี
เวลาส่วนตัว
ใช่เวลาส่วนตัวเราก็เลยเลือก KVIS มาแล้วก็มีแบบความฝันเฮ้ยมันดูแบบยิ่งใหญ่ เว้ย
I have a dream
ถ้าสมมติแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะพูดภาษาอังกฤษแบบคล่องๆตึงๆสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากก็เลยเลือกมา
อ่า
KVIS ตอนหลังจากที่ติดไปแล้วเนาะมันก็มีการรายงานตัวหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ส่งเอกสารไปเขาก็จะมีให้เลือกไซส์เสื้อหนึ่งสองสามสี่ปกติเนาะแล้ว KVIS เนี่ยเขาก็จะมีการสอบแบ่งเด็กในการเข้าค่ายก่อนเปิดเทอมเพราะว่าแบบเด็กแต่ละคนภาษาอังกฤษก็ไม่เท่ากันเนาะเขาก็จะมาสอบกันก็จะอันนี้ก็เป็นการสอบออนไลน์เขาก็จะมีข้อสอบมาให้ทำเนาะเขาก็จะแบ่งเด็กเป็นสองประเภทก็คือเด็กโง่อังกฤษกับเด็กเก่ง
เอออย่าเองดิโอ้ด่าตัวเองทำไมเนี่ยคุณโท
เด็กไม่เก่งอังกฤษกับเด็กเก่งอังกฤษ
อ่า ไม่เก่งไม่ได้แปลว่าโง่นะครับไม่เก่งไม่ได้แปลว่าโง่ครับ
ก็ต้อง disclaimer ไว้ก่อน ซึ่งเราก็อยู่เฟสหนึ่งครับ เป็นพวกไม่เก่งอังกฤษ
เนาะน่าเศร้าอะ
เอ้ยเรียกว่าโง่เลยก็ได้ โอเคมาเราก็อยู่เฟสหนึ่งเนาะแล้วก็ประมาณไปปลายเมษาเราก็จะมาเข้าค่ายที่โรงเรียน ซึ่งก็การเข้าค่ายครั้งนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนไปในตัวเลยเออทางคุณครูเนาะก็จะมีแบบ list อุปกรณ์ให้นะว่าเราต้องซื้ออะไรซื้อของเข้ามาห้องบ้างซื้อผ้าห่มซื้อ
ผ้าปู
เออ
ปลอกหมอน
ใช่อะไรอะไรต่างๆที่มันเป็นแบบจำเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนนี้เราก็ต้องซื้อมาเองเนาะเราก็ซื้อของมาเรียบร้อยวันแรกที่เรามาค่าย พี เอส ซี เนาะหรือว่า Pre-Sessional Camp ก็คือเป็นค่ายในการฝึกภาษาอังกฤษนะสำหรับคนที่จะมาเรียน KVIS ซึ่งเราก็อยู่เฟสหนึ่งแล้วก็เป็นพวกโง่อังกฤษก็เข้ามา ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มา KVIS นะเพราะว่าบางคนอาจจะเคยมาก่อนนะเพราะว่า KVIS เนี่ยประมาณช่วงสิงหาคมเขาจะมี Open House กัน
เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่มา
ใช่ซึ่งเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
จะบอกว่าตอนนั้นนี่คือติดใจกับสนามบาสมากครับ
สนามบาสที่ใช้กับสนามวอลเลย์นะ
สนามบาสที่ก็สนามบาสเลย
เราก็ร้อนชิบหายนะ
แล้วก็ร้อนมากเลย
คุณแล้วคุณติดใจได้ไงนะ
คือผมติดใจเพราะผมไม่เล่นปกติอยู่ที่โรงเรียนมันไม่ค่อยได้เล่นบาสในแป้นแต่แบบใช้แป้นจริงๆไม่ได้ดีอะ
อื มอืม
เราสนใจแค่สนามสนามบาสอย่างอื่นเขาไม่สนใจเลย
โอเคมาต่อครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาที่ KVIS แล้วก็แบบไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนที่เห็นก็คือแบบเป็นแบบเป็นอยู่ในรูปตามเฟซตามผู้ปกครองพี่ๆส่งมาแค่นั้น เขาจะให้ผู้ปกครองมาส่งเด็กที่หอ สิ่งแรกก็คือเห็นสนามฟุตซอล เป็นสนามฟุตซอลเป็นสนามเทียมนะเขาให้มารายงานตัวส่งเอกสารปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาก็จะมี list ห้องนอนมาให้ว่าแต่ละคนนอนห้องไหนนอนที่ตึกไหนอะไรแบบนี้
อ่า
ซึ่งหอพักที่ KVIS เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสี่ตึกก็คือสามตึกเป็นของผู้ชายแล้วก็อีกหนึ่งตึกเป็นของผู้หญิง ซึ่งแต่ละตึกของผู้ชายแต่แต่ละตึกทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสี่ชั้น ซึ่งอันนี้ผมจะเล่าแต่ละตึกของผู้ชายนะเพราะว่าของผู้หญิงนะผมก็ไม่เคยเข้าไป เพราะว่าถ้าเข้าไป
จริงหรือเปล่า หยอกหยอกหยอกไม่มีใคร
เข้าไปก็โดนทันบนสิครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีใครเข้าไปครับเราเป็นคนดีอยู่ครับ
ชั้นล่างของหอเนี่ยมันก็จะมีสำนักงานบ้านพักของครูเนาะแล้วก็จะมี study room ซึ่ง study room เนี่ยมันก็จะอยู่ในแต่ละตึกเลยตึกละหนึ่งห้อง ซึ่งห้องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นห้องที่แบบเอาไว้แบบเผื่อใครอยากจะมาทำโปรเจกต์ตอนกลางคืน ที่แบบอาจจะมีเพื่อนผู้หญิงมาทำด้วย ซึ่งเพื่อนผู้หญิงเข้าตึกผู้ชายไม่ได้
อ่า
ก็เลยมาทำกันในห้องนี้ ซึ่งก็มีการจองกันก่อน แล้วก็ชั้นด้านล่างก็จะมีเป็นห้องซักรีด ซึ่งเออวิธีการซักผ้าของที่ KVIS ก็คือเราก็เอาผ้าใส่ถุงเป็นถุงผ้าเอาไปวางในตะกร้าเสร็จปุ๊บพอมาวันถัดมาตอนเย็นเราก็จะได้เป็นผ้าที่ซักมาแล้วก็รีดมาแขวนไว้ ซึ่งอันนี้ผิดกับที่เคยคิดไว้นะ เพราะว่าที่เคยคิดไว้ในในในหัวตอนนั้นมันจะแบบเป็นการแบบเขาจะวางผ้าวางผ้าไว้เลยแล้วเราก็ต้องไปไล่หาเสื้อผ้าของตัวเอง แต่ว่าอันนี้เขาจะวางเป็นแบบกองๆมาให้ แล้วก็มันจะมีแบบตรงนี้เป็นที่ วางเสื้อของใคร ใต้หอก็จะมีตู้ขายของอยู่แล้วก็มีที่นั่งอะไรก็ว่าไป โอเคมาถึงชั้นหอพัก ชั้นหอพักเนี่ยเราก็จะมีหอชายนั้นเขาก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ปีก ซึ่งตรงกลางระหว่างปีกทั้งหมดเนี่ยอันนี้เขาจะว่าเป็น common room ซึ่ง common room ก็จะเป็นที่แบบที่ไว้นั่งเล่นสำหรับคนที่อยู่ในแต่ละชั้น ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยห้อง common room น่าจะมีคนมาใช้เยอะ มีแอร์ แล้วก็เอ่อโซฟา โซฟานั่งสบาย หรือว่าแบบมีทีวีโอเคสรุปก็คือไม่มีแอร์จ้า
จริง
โซฟาเป็นแบบเป็นไม้ แล้วก็มี
บอก
เออมีเบาะแล้วก็ทีวีมันก็ใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เคยไม่เคยใช้แต่ว่าคือจริงๆถ้าเกิดมันมีแอร์อะจะมีคนไปใช้
เออไม่เคยใช้ ใช่
คือพอไม่มีแอร์ทุกคนก็อยู่ในห้อง
มันก็จะมีครัวมาให้เนาะก็จะมีพวกไมโครเวฟ มีอ่างล้างจาน มีตู้เย็นอะไรให้ประมาณนี้ โอเคมาต่อหนึ่งชั้นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสี่ปีก แล้วสี่ปีกเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกห้อง ซึ่งไอแต่ละปีกเนี่ยก็จะมีห้องน้ำเป็นของตัวเอง ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างมือ มีโถส้วม
อืม
มีห้องอาบน้ำแล้วก็ที่ฉี่อย่างละสอง ห้องแต่ละคนเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นหกห้องเนาะ เอาจริงนะวันแรกเราที่มาน่าจะแบบเป็นแบบเป็นปูนกั้นแต่ละห้องเลย สรุปก็คือไม่ใช่ มันจะเหมือนแบบเป็นห้องใหญ่ๆ แล้วกั้นแล้วแล้วกั้นตรงกลางด้วยตู้เสื้อผ้ามากกว่าอ่ะอันนี้คือตู้เสื้อผ้าอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะได้ยินเสียงของห้องข้างๆได้ใช่ไหมครับปองแปง โอเค น่าจะนอนแล้วไม่รู้
ไม่เมื่อกี้ไออยู่เลย
<laughs>
ได้ยินใช่ไหมครับ
โอเคครับเราเรามาต่อกัน
อ่ะครับมาต่อนะ
ซึ่งหอเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่าแบบแต่ละชั้นมันไม่เหมือนกันนะ ชั้นสองเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเก็บเสียงดีกว่าชั้นสามนิดนึงชั้นสามเนี่ยมันก็จะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่แผ่นไม้โง่ๆแล้วก็มีรูอยู่ด้วยซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ว่าห้องข้างๆปิดไฟแล้วหรือยัง
ใช่ จริง แต่ว่าห้องนี้มันจะมีชั้นเก็บของมากกว่า
ใช่ใช่ก็จะมีพวกแบบเก็บกองฝั่งนี้แล้วก็มีกระจกตรงนี้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วย โอเค แล้วเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆโต๊ะอ่านหนังสือ เดี๋ยวให้ทุกคนดูห้องไปพร้อมกัน ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของแล้วก็มีกระจกตรงนี้ มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ นี่ขอโชว์นิดนึงครับที่ บี เอช โอ
เออ
ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงเนาะเขาก็จะมีที่ตากผ้ามาให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนั่นเองนี่ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ
จริง ตัวมีลิ้นชักด้วย ตัวมีลิ้นชัก
ใช่โต๊ะมีลิ้นชักซึ่งไม่เคยใช้
ชั้นสองไม่มีชั้นสองไม่มี
นะครับ แล้วก็มีเอ่อ โอเคนะครับ ก็คลิปที่แล้วทุกคนก็ไปดูกันได้นะ คลิปที่แล้วที่ยังไม่ได้ลงนะฮะตอนนี้
ที่จะ ไม่ลงแต่แต่เข้าว่าจะลงก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวข้าว่าจะลงก่อน ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟมาให้อันนี้ปลั๊กไฟต้องเอามาเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ที่หอเขาก็จะมีไฟโคมไฟให้นะ หรือว่าใครอยากจะเอามาเองก็เอามาได้ ด้านบนก็จะมีที่เก็บของนิดหน่อยนะ ก็มีเก้าอี้มาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะ หอเขาจะให้มาแค่ฟูกอย่างเดียว เราก็ต้องหาผ้าปูที่นอนผ้าปลอกหมอนมาแล้วก็หมอนมาเองนะ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟตรงหัวนอนอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นประตูซึ่ง
มีแอร์มีแอร์
เออเออมีแอร์ มีแอร์เป็นแต่ละห้องเลย
ในห้องโคตรเวอร์
ใช่ แล้วก็ประตูเนี่ยเดิมมันจะไม่มีกระดานด้านบน ก็คือด้านล่างโซนเนี้ยมันจะมันจะเบลอ แต่ด้านบนมันจะไม่เบลอสำหรับใครที่ต้องการแบบ privacy ขึ้นนิดนึงก็เอากระดาษมาแปะประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีหลอดไฟข้างบน
แต่ความรู้สึกที่สงสัยมากที่สุดคือ
แล้วก็พื้นอ่ะพื้นพื้นพื้นน่าสงสารนะ
คือ คือเขาติดแอร์ไปทุกห้องเลยแต่คือทำไมเขาไม่ติดที่ห้อง
ใช่
common room
ไม่คุณห้อง common room มันใหญ่มันเปลืองไฟไง
แต่ว่ามันก็เขาว่ามันเปลืองไฟนิดนึงมันก็ไม่เป็นไรปะ
เออก็ก็ก็จริงก็ต้อง request ไว้ที่ KVIS ด้วยนะครับว่าติดแอร์ที่ห้อง common room เถอะครับมันร้อนครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคมาต่อแล้วก็ตอนที่เราขึ้นมาในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีตู้วางรองเท้าอยู่อ่าซึ่งตู้วางรองเท้าเนี่ยมันก็จะมีตู้เยอะมากเราก็สามารถที่จะไปเอารองเท้าไปใส่ในตู้ได้ซึ่งที่พื้นเนี่ยมันจะเขียนว่า no shoe please
แต่ที่เยอะกว่าตู้อ่ะมันคือรองเท้าไง
รองเท้าที่วางอยู่บนพื้น What is no shoe please แล้วก็ในแต่ละชั้นก็จะมีห้องซักผ้าในแต่ละชั้นอยู่ซึ่งแปลกมากครับชั้นสามเนี่ยคือปกติเขาจะมีเครื่องซักผ้าสองตัวเครื่องอบผ้าหนึ่งตัวชั้นสามชั้นสามอันนี้ชั้นเรานะ
อ่าไม่ใช่
ก็คือจะมีเครื่องซักผ้าหนึ่งตัวเครื่องอบผ้าหนึ่งตัวซึ่งชั้นสามเนี่ยจะมีคนอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่คนแล้วก็คือมีสี่ปีปีละหกห้องก็คือหกคูณสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ห้องต่อชั้นแต่ว่าชั้นสี่เนี่ยด้วยความที่มันอยู่สูงเนาะมันก็จะมีคนอยู่ประมาณห้าคนไหมห้าหรือหก
ไม่รู้ไม่เคยขึ้นไปเลย
ห้าถึงหกประมาณเอาประมาณหกคนแล้วกันหนึ่งปีซึ่งเสือกมีเครื่องซักผ้าสามตัวเวลาจะซักก็คือแบบชั้นสามเต็มตลอดก็คือต้องไปเบียดเบียนชั้นสี่นิดนึงโอเคแต่หอแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับต่อมาหลังจากที่เราจัดห้องเสร็จเราก็จะลงไปด้านล่างที่ด้านล่างหอนะครับก็เขาก็จะพาเราไปกินข้าวแล้วก็ผมไม่เคยรู้ก่อนว่าโรงอาหารเขาแยกจากตึกเรียนไม่เคยรู้มาก่อนเลยโรงอาหารเขาแยกจากตึกเรียน
ครับ อ้าว
โรงอาหารเขาก็จะไม่มีแอร์เหมือนเดิมครับก็จะมีโต๊ะก็จะมีทั้งโซนที่แบบมีโต๊ะแบบโต๊ะสูงกับโต๊ะต่ำ
ตัวสูง ตัวต่ำแล้วก็มีโต๊ะที่ห้องแอร์แต่ว่า
ห้องแอร์สำหรับสำหรับครูปะ
น่าสำหรับครู
อืมแล้วก็จะมีเป็น ที่ตักข้าวซึ่งไอเมนูอาหารแบบมันจะเป็นแบบเหมือนเขาทำอาหารมาให้แล้วก็จะมีทั้งหมดแบบอ่าหลายๆเมนูอาจจะมีสักสี่เมนูแล้วก็ไปตักเอาว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะกินอะไรบ้างประมาณนี้แล้วก็ทีเด็ดก็คือจะมีตู้นมครับนมก็จะมีนมรสจืดแล้วก็ช็อกโกแลตมาบางวันแล้วก็จะมีตู้ไอติมนะซึ่งตอนปิดเทอมนะเขายังไม่เอาไอติมมาลงซึ่งตู้ไอติมก็ต้องจ่ายตังค์ซึ่งเราจะจ่ายตังค์กันระบบความซื่อสัตย์
<laughs>
<laughs> หยิบออกมาแล้วต้องจ่ายนะจ๊ะไม่งั้นไม่งั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอออย่าพูดกันสิอย่าพูดกันสิ
หลังจากนี้เราก็จะเข้าไปทำกิจกรรมในในค่าย พี เอส ซี กันต่อซึ่งกิจกรรมแรกที่เราทำนั่นก็คือนั่นก็คือ Dorm Activity ก็คือหลายคนที่เพิ่งมาตอนเที่ยงครูเขาก็จะให้เวลาตอนบ่ายในการจัดหอพักนิดนึงซึ่งเราจัดมาตอนเช้าเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเอ่อนอนแล้วก็พอเราจัดเสร็จเนี่ยก็จะมีครูเข้ามาดูห้องว่าแบบเฮ้ยจัดเรียบร้อยไหมมีอะไรต้องการเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าห้องเรียบร้อยไหมเอ่อถามสารทุกข์สุขดิบ
ใช่
<laughs> ประมาณนี้โอเคต่อมาก็จะเป็นเวลาน่าจะเป็นที่ผมรอคอยคนเดียวนะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาเคยมา KVIS กันละซึ่งกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือ School Tour ก่อนที่เราจะออกจากหอพักแล้วก็ไปที่โรงเรียนเพื่อ School Tour เนี่ยก็จะมีแบบมีการใช้ภาษาอังกฤษเกิดขึ้นละซึ่งวินาทีนั้นเป็นวิธีวินาทีที่แบบตื่นเต้นมากเพราะว่า
ใช่ใช่
เราจะได้ใช้ภาษาอังกฤษแบบจริงจังแล้ว
คือค่ายนี้เขาแบบจริงๆคือเขาบังคับพยายามให้เราใช้ภาษาอังกฤษในเวลากิจกรรมมากที่สุด
ใช่ ก็คือหลายคนที่อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมาอยู่ KVIS แล้วแบบเฮ้ยมึงต้องอังกฤษตลอดนะ พูดไทยอาจจะไม่มีคนคุยด้วย ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
เราคุยกันอังกฤษแค่ตอนเรียนเท่านั้น บางทีเราเรียนเนื้อหาอยู่ภาษาอังกฤษอาจจะไม่เข้าใจครูก็จะมีแบบพูดเป็นภาษาไทยแทรกให้บ้าง
คำถามที่ไม่ยากครูต้องแทรกให้อยู่แล้ว
แล้วก็ถ้าสมมติไม่เข้าใจก็สามารถถามครูเป็นภาษาไทยได้เลยเพราะครูทั้งหมดแม่งก็เป็นครูไทยอะแหละ
มีครูอังกฤษ
ยกเว้นที่แบบครูเป็นครูแบบเออครูอังกฤษมานั่นแหละก็สามารถถามครูได้เป็นภาษาไทยก็สำหรับใครที่แบบ
อ่า เออมีมี
worry เรื่องแบบภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องกลัวนะครับโอเคมาเราก็มา school tour กัน โอเค ซึ่งการไปโรงเรียนเนี่ยเราก็มีไปได้หลายทางนะ มันก็จะมีทางที่เป็นแบบ cover way กับทางริมน้ำ cover way ก็จะเป็นแบบทางที่มันมีหลังคาอยู่ ทางริมน้ำเราก็จะได้เจอแบบทัศนียภาพที่สวยงามของสระน้ำ KVIS แล้วก็โรงเรียนที่สวยงามปะ
ก็โอเค
โรงเรียนที่ก็โอเค
เจอห่านด้วยเจอห่านด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีห่านครับซึ่งเป็น signature สำหรับใครที่มา KVIS แล้วแบบเฮ้ยห่านมันเป็นมิตรนะจะแบบลูบหัวได้นะ มีวันหนึ่งครับผมผ่านจักรยานฝูงห่าน มันมันกางปีกใส่ผมก็เลยแบบจอดถ่ายรูปมันแป๊บหนึ่งเออเพราะแบบมันจะมีโอกาสค่อนข้างยากเนอะในการที่เราแบบเจอห่านที่ใกล้ขนาดนี้
หรือเปล่า อ่าอ่า
ก็เลยแบบถ่ายรูปแป๊บหนึ่งสรุปห่านแม่งวิ่งไล่ครับปั่นจักรยานเลย
ใช่ใช่ใช่เลยหลายคน
ปั่นจักรยานหนีครับลอยเลย
หลายคนเจอ
โอเคมาต่อที่ School Tour School Tour ก็จะเป็นเป็นการแบบแนะนำโรงเรียนไปในตัวด้วยเนาะว่าแบบห้องแลบที่โรงเรียนนี้เนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างสถานที่หลักๆแล้วกันสำหรับการที่จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ ซึ่งมีเครื่องหนึ่งที่แบบโคตรเท่อะเฮ้ยมีใน KVIS ด้วยมันคือเครื่องที่แบบเขย่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เครื่องเขย่า แล้วก็มีไฟที่แบบปลูกต้นไม้อยู่ด้วย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เออเขาเห็นรอบแรกนี่เขาก็ตกใจมาก
นั่นแหละผมก็ไปส่องห้องนั้นดูว่าแบบเฮ้ยแล้วก็ดูตั้งนานเฮ้ยโรงเรียนไม่มีแบบนี้ด้วยเหรอด้วยความที่โรงเรียนเนี่ยมันมีสมมาตรตึกโรงเรียนอ่ะมันสมมาตร
เป็นโอเค
มีไอ้ตรงกลางอ่ะแล้วก็มีแยกไปสี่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 ปีกซึ่งแบบบางทีเราก็งงนะว่าเฮ้ยเราอยู่ปีกไหนจะเดินมาตรงนี้ต้องไปทางไหนได้บ้างช่วงแรกๆก็จะงงช่วงหลังๆก็ให้เริ่มจับ
เริ่มจับที่ได้ใช่
จับทางได้ตรงกลางเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น iconic ของโรงเรียนนี้เขาเรียกว่า atrium ทางเดินขึ้นชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเนาะซึ่งในระหว่างเนี่ยก็จะมีที่นั่งมีที่นั่งทำอะไร
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ในการเข้าแถวตอนเช้าด้วย ตรงนี้ก็จะมี Hall of Fame นะ เป็นแค่แบบบันไดวนขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็แบบโชว์
อืม ผลงาน
โชว์ผลงาน แล้วก็มี auditorium ครับ ซึ่งหอประชุมใหญ่มาก ก็คือกินพื้นที่ทั้ง สาม ชั้นของโรงเรียนเลย อ่ะ ก็อดีใหญ่ประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดเนาะของ KVIS เนาะเขาจะเรียกว่า เอ อาร์ ซี ย่อมาจากอะไรครับ Academic Resource Center
ครับ
ศูนย์วิทยาบริการ
ผมผมผมไม่จำชื่อเต็มอะ
ขอบคุณขอบคุณไอกิจครับที่พูดชื่อเต็มตลอด หลายคนอาจจะอ่านว่า เอ อาร์ ซี แต่ว่าผมอ่านว่า อาร์ นะ เพราะมันพยางค์เดียวซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่สิงสถิตของผู้ผู้ติด
เออผมก็
co-working space
อ่า
ที่แบบอ่านหนังสือนอกสถานที่อะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ เอ อาร์ ซี เนี่ยมันจะมีสองชั้นก็คือมีชั้นล่างก็คือมีพวกหนังสือแล้วก็มีชั้นบนเป็นที่นั่งอ่าน ชั้นชั้นล่างก็จะมีเรียกว่า Group Study Room ก็คือเป็นที่สำหรับแบบคนสามารถเข้าไปนั่งทำงานกลุ่มได้ ก็จะมีจอทีวีให้
ไม่อยากจะพูด
มีทั้งหมดห้าห้อง ซึ่งกั้นห้องทำไมก่อนพูดไปเสียงก็ทะลุกันอยู่ดี
จริงแต่มันไม่ค่อยเก็บเสียง
ใช่ อยู่ KVIS นี่ไม่มีอะไรเก็บเสียงเลย ห้องเนี่ยแม่งป้องแป้งฮัลโหล
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เสียงดังนิดหน่อยนะ อย่าโทษกัน
อืมถ้าเกิดมี roommate ดีเขาก็จะไม่ว่าอะไรครับแต่ถ้าเกิด roommate เขาจริงจังกับการนอน
รูเมทสวย
เช้าเช้า roommate ก็ซวยแล้ว roommate ก็จะมาด่าเรา อ่ะขอนั่งบนเก้าอี้ เมื่อย
ที่ เอ อาร์ ซี เนี่ยมันจะมีมุมมุมอยู่มุมนึงซึ่งแบบเราว่าเป็นมุมที่แบบดีมากๆในการอ่านหนังสือ คือมันจะมีที่นั่งที่นั่งหนึ่งที่หันหน้าไปที่เลคบ่อน้ำช่วงแรกๆนั้นเราก็แบบเฮ้ยวิวมันสวยอะเราก็เลยมานั่งอ่านหนังสือที่นี่ก็ก็ก็ชอบมานั่งตรงเนี้ยเออ
อ๋อ
โรงยิมเนี่ยอย่างที่บอกไปนะมันก็จะมีสนามฟุตซอลให้หนึ่งสนาม ด้านในโรงยิมก็จะมีโซนที่แบบเป็นห้องออกกำลังกาย ก็จะมีอุปกรณ์เสริมกล้าม <laughs> เสริมกล้ามทั้งหลายอยู่อยู่ในนั้นนะ แล้วก็จะมีสนามแบดสามสนามนะ แล้วก็มีไม้ให้ ซึ่งก็บางอันก็มีเน็ต บางทีเน็ตก็ขาดบางอันก็สมบูรณ์ก็มี
อ่า บางอันก็หนักมาก
เออบางอันก็สมประกอบ บางอันก็ไม่สมประกอบ ก็ไปเลือกกันเอา ลูกมีเยอะชิบหาย
แต่
มีแต่พัง <laughs> เฮ้ยแต่มันก็มีลูกดีอยู่ก็ลองหาหาเอา
เนื่องจากนี้ผมตัวตึงบาสของรุ่นเพราะคนอื่นเขาไม่เล่นกัน
เฮ้ย
อันนี้จริงเล่นกันอยู่ไม่กี่คนก็ส่วนมากก็ไปเล่นสนามบาสตอนแรกคือเขาไม่จริงจังเรื่องกฎใช่ไหมก็คือแบบเล่นทุกวันไม่คิดอะไรเลยคนที่มาเล่นวอลเลย์เออคือสนามบาสกับสนามวอลเลย์อ่ะเขาใช้สนามเดียวสนามทับกันคือก็คือสนามวอลเลย์แหละแต่แค่มีแป้นมีแป้นบาสแล้วก็มีเน็ตนั่นแหละก็คือใช้สนามวอลเลย์กับสนามบาสด้วยกันคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าช่วงแรกคนมันน้อยแล้วเขาไม่ค่อยเล่นวอลเลย์กันหรือเปล่าแต่ส่วนมากเขาเล่นบาสกันก็เลยเล่นบาสกันชิวๆแต่ว่าจู่ๆก็มีคนเริ่มมาเล่นวอลเลย์เยอะขึ้นแล้วเขาก็เลยสร้างกฎขึ้นมาที่มีอยู่แล้วก็คือวันคี่จะเล่นบาสวันคู่จะเล่นวอลเลย์นั่นแหละครับ
<laughs> นี่นะครับผู้ผู้อยากเล่นบาส
อยากเล่นบาสมาที่นี่เพราะอยากเล่นบาสแต่ว่าต้องเล่นวันเป็นวัน น้ำตาจะไหล
<laughs> เออโรงเรียนนี้ก็จะมีแบบเรียกว่าเป็นโรงวิศวกรรม อุตสาหกรรมที่มันมีมันจะมีเครื่องในการทำเออเป็นพวกงานช่างเราเนี่ยอันนี้เรียกว่า
ชิ้นงาน เออเออ
Fab Lab ซึ่งก็ผมก็เคยเข้าไป ก็เคยเข้าไปบ่อยอยู่เพราะว่าผมลงขับจักรยานแล้วมันก็จะต้องมีการแบบจอดจักรยานในใน Fab Lab ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาเล่าแล้วกันนะว่าขับมันเป็นยังไง ต่อมาหลังจากที่เรา school tour กันเสร็จเราก็จะมากินข้าวเนาะซึ่งไอการกินข้าวเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งแก๊งกันเกิดขึ้นอ่าแก๊งเด็กใต้ แล้วก็มีแก๊งกรุงเทพ
ใหญ่มาก
ใช่แล้วก็มีแก๊งพวกที่เหลือก็จะมานั่งแบบนั่งจับกลุ่มแก๊งกันที่เหลือคือมันจะมาแต่โรงเรียนน้อยๆใช่ปะมันก็จะมากอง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 กันเนาะซึ่งเราก็ก็หาแก๊งได้ณเวลานั้น
เออ เออใช่ใช่ ใช่ครับหกคนครับ
นั่นแหละก็ก็มาจากนอนนอนตึกเดียวกันนั่นเอง ซึ่งไอ้พวกนั้นนอนปีกเดียวกัน
ห้า ปีรายการห้าคน
ใช่ กู ปูอยู่คนละชั้นกับพวกมัน ต่อมาตอนกลางคืนก็จะมีกิจกรรม ice breaking ice breaking มันก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบสร้างความสัมพันธ์กันในของเพื่อนๆ ซึ่งกิจกรรมนี้เราต้อง fix กันนะว่าแบบเราจะต้องพูดแค่ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเป็นการแบบฝึกภาษาอังกฤษในตัว เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน พี เอส ซี นั่นเอง เขาก็จะมีแบบหัวข้อนะว่าแบบอย่างเช่นแบบใครเกิดวันเสาร์ให้มารวมกลุ่มกัน แล้วก็จะมีหัวข้อขึ้นมาให้ว่าแบบเราจะต้องคุยกันเรื่องอะไร
อืม
ซึ่งต้องคุยกันเป็นภาษาอังกฤษเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัว
ไม่ก็คือเขาจะได้ว่าตอนนั้นคือไม่มีเพื่อนเพื่อนก็น้อยมากเราจำได้ว่ามีคำถามหนึ่งไม่ใช่คำถามหนึ่งเป็นเงื่อนไขอะที่บอกว่าเลขลงท้ายวันเกิดอะรวมกันอะต้องหารห้าโมดูโลศูนย์ตอนนั้นเขาเขาเกิดวันที่ห้าใช่ไหม
อ่า
ก็คือเศษศูนย์อยู่แล้วแล้วคือมันต้องจับกับคนที่แบบเศษศูนย์เหมือนกัน
อ่า
และคือตอนนั้นทุกคนมันจับกลุ่มกันหมดแล้วแล้วไม่มีใครมีเศษศูนย์เลยสักคนสุดท้ายก็เลยต้องเออแบบต้องไปจับกลุ่มกับพี่ที่แบบไม่รู้จักมาก่อนแล้วพี่ก็มีแค่คนเดียวแล้วก็เลยต้องพูดกับคนนั้น
อ่า
ได้คุยกับพี่เขาเป็นครั้งแรกคุยกับรุ่นพี่ครั้งแรก
แล้วก็ชอบเขา
เดี๋ยว พุทโธ ก็คือได้คุยกับพี่ที่แบบไม่เคยคุยมาก่อนแล้วต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษแล้วพี่เขาตึงภาษาอังกฤษถามว่าฟังรู้เรื่องไหมก็นิดหน่อยแต่ว่าตอนพูดกลับนี่ยากสุดเพราะเป็นการพูดภาษาอังกฤษครั้งแรกๆยังไม่ชิน
กิจกรรมก็จะเลิกประมาณสักสองทุ่มครึ่งเราจะกลับหอมาแล้วก็มานอน
เป็นการนอนที่รวดเร็ว
ซึ่งเอิ่มพูดถึงการนอนนิดนึงด้วยความที่ตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องตื่นประมาณหกโมงเพื่อมาวิ่งออกกำลังกาย เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราเป็นคนนอนเร็วขนาดนั้น ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นแบบคนนอนดึกขนาดนั้น ซึ่งมาอยู่ KVIS เนี่ยเราปรับตัวได้มากที่สุดก็คือนอนประมาณห้าทุ่มนั่นหมายความว่าเราจะนอนได้น้อยกว่าเจ็ดชั่วโมงเพราะเราต้องตื่นหกโมงซึ่งถือว่าน้อยนะเพราะว่าปกติเราก็เป็นคนนอนมากเนาะเรานอนประมาณแบบแปดเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงถึงจะแบบโอเค จากการที่แบบสอบถามรุ่นพี่มาเนาะแบบเฮ้ยพี่มีวิธีการจัดการเวลาการนอนยังไงนอนน้อยเป็นยังไงบ้าง คนตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า KVIS นอนน้อย ซึ่งเราจะใช้เวลานอนไม่ใช่แค่ในเตียง จะใช้เวลานอนกันในห้องเรียนด้วย ซึ่งไอห้องเรียนมันไม่ใช่เวลาที่แบบเฮ้ยเป็นคาบว่าง เป็นคาบตอนกินข้าวไม่ใช่ คือนอนเวลาเรียนแบบเรียนเลยอ่ะเออ
แบบครูสอนอยู่อะ
ใช่ ซึ่งก็จะมีครูที่แบบอนุญาตให้แบบเราหลับได้กับหลับไม่ได้นะเราก็ต้องนอนในคาบที่สามารถหลับได้นั่นเอง ซึ่งมันก็มีเพื่อนถามทักเราว่าแบบทำไม Putto ต้องดูงงๆด้วยอ่ะเอาจริงเราเราก็ไม่ได้เป็นคนงงขนาดนั้นปะ
มันแล้วแต่แล้วแต่สภาพสภาพจิตใจ
ไม่ตอนสภาพการนอน
เออนั่นแหละ
<laughs> สภาพการนอนคือแบบ มันไม่ไหวจริงๆมันหกชั่วโมงทุกวัน โอเค หลังจากที่ตื่นมาหกเช้าวันที่สองนะเราก็ต้องมาออกกำลังกายกันตอนเช้าเนาะก็จะตื่นประมาณหกโมงเนาะเขานัดหกโมงสิบห้า